สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับใครใครก็เข้าครัวอีกแล้วนะครับวันนี้ครับอามีเมนูป๊อปคอร์นที่มีกลิ่นหอมจากชีสนะครับรับรองว่าเวลาดูหนังที่บ้านเนี่ยแล้วก็ทานป๊อปคอร์นรสชีสไปด้วยเนี่ยจะฟินแน่นอนเลยนะครับส่วนผสมก็มีนิดเดียวแล้วก็ทำง่ายด้วยนะครับก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมเมนูป๊อปคอร์นชีสนะครับก็มีแค่นี้เองครับสี่อย่างอย่างแรกเลยนะครับ ข้าวโพดดิบครับ เนยสดรสจืดครับ น้ำมันพืช และสุดท้ายนะครับผงชีสซึ่งผงชีสนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปเลยนะครับหรือจะไปหาในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะครับที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆหน่อยเนาะจะได้มีพวกผงชีสขายนะครับซึ่งเพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาเป็นผงชีสแบบเป็น สีเหลืองหรือว่าจะเป็นสีส้มนะครับมีหลากหลายแบบเนาะก็ลองหาซื้อกันดูได้นะครับและอัตราส่วนผสมนะครับของเมนูนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot ที วี ครับ เรามาเริ่มทำเมนูป๊อปคอร์นชีสเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกต้องมาทำตัวป๊อปคอร์นก่อนนะฮะอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือเป็นหม้อทรงสูงแบบนี้นะครับเป็นไซส์ใหญ่นิดนึงที่มีฝาปิดด้วยจะยิ่งดีมากเลยนะครับต่อไปก็เปิดไฟเลยครับ ไฟกลางนะครับค่อนข้างอ่อนนิดนึงเนาะ จากนั้น ใส่น้ำมันนะครับลงไปเลย ตามด้วย เมล็ดข้าวโพดดิบนะครับ ใช้นิดเดียวเองเท่านั้นเลยครับเดี๋ยวต่อไปก็ ก็ให้นะครับความร้อนเนี่ยกระจายทั่วไปกับตัว เม็ดข้าวโพดของเรานะฮะตอนนี้อาร์มก็ใส่น้ำมันกับเม็ดข้าวโพดลงไปแล้วจากนั้นก็ปิดฝานะครับผม รอให้ความร้อนเนี่ยครับทำให้เม็ดข้าวโพดเนี่ยครับเกิดการป๊อปขึ้นมานะครับพอมันป๊อปเต็มหม้อแล้วนะครับก็จะเอาไปพักให้เย็นนะครับซึ่งในการพักเอ้ยซึ่งในการตัวทำป๊อปคอร์นเนี่ยครับให้เราคอยเขย่านะฮะคอยเขย่าหม้อด้วยพอเขาเริ่มป๊อปเนี่ยค่อยเขย่านะฮะเพื่อให้ตัวเม็ดข้าวโพดที่ยังดิบเนี่ย มันอาจจะแบบกระจายไปโดนที่ไม่มีความร้อนนะครับจะทำให้ตัวเม็ดข้าวโพดเนี่ยไม่ป๊อปนั่นเองเนาะเราต้องคอยเขย่าให้ป๊อปทั่วกันนะครับพอป๊อปหมดแล้วพักให้เย็นจากนั้นก็ไปทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ ต่อไปนะครับก็ถึงขั้นตอนที่สำคัญนะครับเราจะผสมทุกอย่างรวมกันแล้วนะฮะ ตอนนี้ตัวป๊อปคอร์นของอาร์มก็ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะมาเทใส่ในถุงใบใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ขอเปิดปากถุงนิดนึงฮะ โอเค ยกมา เทใส่เลยนะครับอันนี้อาร์มพักให้ เย็นแล้วนะครับ อาจจะมีบางเม็ดที่ไม่ได้ป๊อปนะฮะเราจะแยกออกไป โอเคเหลืออีกประมาณ สามสี่ เม็ดนะฮะที่ยังไม่ได้ป๊อป เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ เทเนยนะครับซึ่งอาร์มเนี่ยละลายเนยไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วินะครับพอดีเนยของเราเนี่ยอยู่ในอุณหภูมิห้องเรียบร้อยแล้วนะครับละลายให้เป็นเนื้อ เดียวเดียวกันแบบนี้เลยเป็นน้ำสีเหลืองๆนะครับต่อไปเราก็จะเทลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงชีสนะครับ ใส่ลงไปให้ทั่วเลย จากนั้นก็ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับเราก็จะ ปิดปากถุงให้แน่นครับทำให้มันเป็นแบบลมเข้าไปนิดนึงนะฮะจากนั้นก็เขย่า เขย่าให้ทั่วเลยนะครับ โอเคขั้นตอนนี้นะครับอามจะต้องเขย่าให้ทั่วกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเทใส่ถาดแล้วก็พักให้เย็นกันครับ ตอนนี้นะครับอาร์มก็เขย่ารวมตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งชีสเนยแล้วก็ตัวป๊อปคอร์นนั่นเองนะครับนี่หน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา จัดเสิร์ฟใส่ในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะถ้วยนะครับหรือว่ากล่องของตัวป๊อปคอร์นนั่นเองนะครับอันนี้อาร์มก็หา แบบจากอินเทอร์เน็ตนะครับจากนั้นก็มาตัดแล้วก็ขึ้นรูปให้เป็นลักษณะเหมือนแบบกล่องป๊อปคอร์นแบบนี้นะครับ โอเคครับพร้อมแล้วก็ตักใส่เลยขอย้ายมามุมนี้ดีกว่า อืม ฉ่ำเนยมากคุณผู้ชมรวมไปถึงชีสด้วยนะครับ นี่ถ้าเราเป็นชีสสีเหลืองหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะฮะ ปั๊บปั๊บเข้าไปลูก เอ๊บ ไม่ต้องให้พูนมากนะครับ เดี๋ยวไปตกระหว่างทางนะ ตอนนี้ก็เตรียมหนังได้เลยนะครับจะดูเรื่องอะไรก็เลือกได้เลย นี่จัดใส่ กล่องแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับใครที่ชื่นชอบความเป็นชีสนะครับอาจจะเอาผงชีสเนี่ยโรยเพิ่มเติมด้านบนก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความชอบเลยสูตรนี้นะครับทำง่ายมากๆเลยอยากให้เพื่อนนะครับลองไปทำแล้วก็ทานระหว่างดูหนังที่บ้านกับครอบครัวนะครับวันนี้อาร์มก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับสำหรับอัตราส่วนก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ food travel dot ที วี นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ ไปดูหนังกันนะครับ